ไปขายของอยู่ตลาดนัดข้างบ้านเนี่ยค่ะ แล้วเขากลับมาเข้าห้องน้ำกลับมาเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว เขาเขาออกจากห้องน้ำมาเราก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันไงพอดีหลานขึ้นไปเจอนอนอยู่ไอ้นั่งนั่งหลับตาอยู่หน้าห้องน้ำแล้วเขาก็บอกว่าขอหมอนหน่อยหลานไปถามป้าเป็นไรบอกขอหมอนหน่อยอะไรเงี้ยอ่าแล้วหลานก็เลยเอาหมอนไปให้แล้วเขาก็ล้มตัวลงนอน อ่าแล้วทีนี้ก็โทรตามเราเราอยู่ตลาดนัดโทรตามเราว่าให้มาดูป้าหน่อยป้าเป็นอะไรไม่รู้ก็เลยขึ้นไปไปถามเขาว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าเขาเวียนหัวปวดหัว ทีนี้ก็เลยพากันไปส่งโรงพยาบาลก็เลยอุ้มกันลงมาจากบนบ้าน ก็เลยไปส่งโรงพยาบาลแล้วหมอเขาก็เลยไปตรวจเขาก็บอกว่า เหมือนเส้นเลือดสมองมันพองอะค่ะ อ่าเขาก็คือทำเรื่องให้นอนโรงพยาบาลเลย เสร็จปุ๊บก็ ตอนเช้าหมอก็โทรมาบอกว่าต้องผ่าตัดด่วนเพราะว่ามันเหมือนมีเลือดซึมในสมองคือเหมือนว่าให้ยาหยุดเลือดแล้วเลือดมันยังไม่หยุดอ่ะ ก็เลยก็เลยต้องแบบผ่าตัดด่วนก็คือผ่าตอนประมาณสักบ่ายบ่ายสามอ่ะอืม บ่ายสามก็ออกมาประมาณสักหกโมงหกโมงเย็นอืม อาทีแรกก็บอกว่ามันก็คือ คือคือคือ เหมือนคนไข้คือพูดได้คนไข้พูดได้รู้สึกตัว แต่ประมาณสัก สี่ทุ่มกว่าๆโรงพยาบาลโทรมาบอกว่าคนไข้อะมีอาการซึมก็เลยต้องไปเอ็กซเรย์ซ้ำบอกว่าเหมือนแบบว่าเลือดมันอะไรนะไปเลี้ยงสมองไม่ได้คือมันตีบอีกทีอ่ะอ่าเที่ยงเขาก็ที่แรกเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนเช้าให้คนให้ให้ญาติคนไข้อ่ะเข้ามาเซ็นมันต้องไปเซ็นว่าเรายินยอมให้ผ่าตัดเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงสมองเดี๋ยวสมองตายแล้วมันจะทำให้พิการให้อะไรอย่างงี้ใช่ปะเออ พอดีปุ๊บ เที่ยงคืนมาบอกว่าขอผ่าตัดด่วนเลยเพราะว่าถ้างั้นเดี๋ยวสมองจะตายก็จะเป็นหนักอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอาเข้าห้องผ่าตัดเลยมั้งออกมาอยู่ประมาณตีสองตีสามอะไรนี่แหละเออ
หลังจากที่ว่าคุณหมอได้ทำการผ่าตัดเพื่อช่วยเหลือคนไข้แล้ว หลังจากนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีการพักฟื้นดูแล ซึ่งก่อนช่วงที่จะได้กลับบ้าน มันมีการเชื่อมโยงตรงที่ว่าทางโรงพยาบาลตระหนักเห็นความสำคัญความจำเป็นในการดูแลคนไข้หลังที่จำหน่ายออกจากโรงพยาบาล เลยจะต้องมีการประสานมาที่งาน ดูแลต่อเนื่อง ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัว โดยเป็นพยาบาลของฝ่ายการพยาบาลที่จะรับผิดชอบงานนี้ก็คือตัวของของตัวดิฉันเองนะคะ ที่ชื่อนุจรีเนาะ และทีนี้พอทางแพทย์เจ้าของไข้ส่งข้อมูลมาหาทางเรา เราก็จะมีหน้าที่ขึ้นไปประเมินคนไข้ในเรื่องของการเจ็บป่วย ในเรื่องของการหาผู้ดูแลที่บ้าน มีการเตรียมความพร้อม พร้อมทั้งการดูแล แล้วก็พร้อมทั้งอุปกรณ์ อย่างเคสนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องใช้เตียงผู้ป่วย แล้วก็ตัว ตัวดูดเสมหะเนาะอ่าแล้วก็เกี่ยวกับเครื่อง ออกซิเจนแต่เคสนี้ใช้เพียงเตียงเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องประสานไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซึ่งครั้งนี้เขาอยู่ที่ในพื้นที่ของตำบลวังน้ำคูเราก็ส่งข้อมูลไปให้แล้วก็กระแจ้งญาติว่าเราได้ประสานและให้ทางญาติมาติดต่อยืมเตียงที่อนามัยซึ่งอนามัยเขาจะได้จัดเตรียมให้เรียบร้อยพอได้อุปกรณ์ก็เอามาไว้ที่บ้านเพื่อตรวจสอบความพร้อมใช้ ทางครอบครัวก็ได้เตรียมสถานที่รองรับไว้ก่อนที่คนไข้จะมานั่นก็คือความพร้อมส่วนในเรื่องของการดูแลคนไข้อันนี้สำคัญก็คือครอบครัวจำเป็นที่จะต้องมีส่วนร่วมเป็นอย่างมากถ้าครอบครัวไม่ได้ให้ความร่วมมือในส่วนนี้มันจะขาด เขาเรียกว่าจิ๊กซอว์สำคัญในการที่จะช่วยเหลือคนไข้เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการแจ้งกับทางญาติผู้ดูแลหลักอ่าเพื่อมาประสานมีการฝึกซ้อมการทำกายภาพการให้อาหารทางสายยางแต่ละแผนกที่โรงพยาบาลได้มีการเตรียมให้คำแนะนำหลังจากที่ว่ามีการฝึกเรียบร้อยแล้วก็จะหมายถึงนั้นคนไข้พร้อมที่จะกลับบ้านคนดูแลก็พร้อมที่จะกลับมาดูแลที่บ้าน อุปกรณ์ก็พร้อมที่จะให้คนไข้นำมาใช้พอหลังจากกลับไปบ้านมาถึง สิ่งที่เกิดขึ้นในเบื้องต้นก็คือความมั่นใจมาพร้อมกับความกังวลเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์จริงซึ่งเมื่อกลับมาบ้านแล้วเราก็จะมีการเตรียมวางแผนที่จะนำทีมสหวิชาชีพมาเข้าติดตามเยี่ยมเป็นระยะในช่วงแรกซึ่งโดยในเรื่องของหลอดเลือดสมองนี้จะมีการติดตาม จนถึงกำหนดหกเดือนในกรณีที่คนไข้อยู่ในเกณฑ์ประเมินที่ยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อไหร่ก็ตามหลังออกจากโรงพยาบาลมาประมาณไม่เกินสองสัปดาห์นะคะเราก็จะมีการติดตามเยี่ยม เพื่อที่จะมาประเมินปัญหาว่าพอกลับมาแล้วมีปัญหาอะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับคนไข้และเกิดขึ้นกับทางครอบครัว เราก็จะเก็บข้อมูลเก็บปัญหา แล้วก็เขียนบันทึกไว้ในแฟ้มเวชระเบียนซึ่งเป็นช่องทางในการสื่อสารให้แพทย์เจ้าของไข้ได้ทราบว่าเคสที่คุณแพทย์เจ้าของไข้ส่งมาเรามีการติดตามมีปัญหาอะไรบ้าง อาจารย์เขาก็จะเปิดในเวชระเบียนเพื่อทราบข้อมูลทั้งหมดที่เราส่งไปให้เพราะฉะนั้นก็เป็นการสื่อสารอีกทางหนึ่งเพื่อให้ทีมได้รับทราบปัญหาร่วมกันค่ะ
การดำเนินงานอันนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องนะครับ คอนเซปต์ของการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องคือเรามีแนวคิดว่าการดูแลผู้ป่วยจะไม่จบที่โรงพยาบาลนะครับ มีหลายกรณีที่เวลาผู้ป่วยที่เจ็บป่วยจะต้องมานอนเข้าการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีการดูแลต่อเนื่องที่ที่บ้านคนไข้ครับงั้นกระบวนการของเราเนี่ย จริงๆแล้วเริ่มตั้งแต่การที่พอคนไข้ผ่านช่วงสภาวะวิกฤตหรือภาวะฉับพลันในขณะนอนโรงพยาบาลแล้วเนี่ยก็จะมีทีมทีมแพทย์ทีมพยาบาลแล้วก็อาจจะมีนะทีมกายภาพในบางกรณีเนี่ยมาร่วมประเมินคนไข้ตั้งแต่อยู่บนโรงพยาบาล แล้วก็เพื่อเตรียมความพร้อมร่วมกับทั้งตัวคนไข้ถ้าคนไข้สามารถพูดคุยได้แล้วก็ พูดคุยกับญาติเพื่อเตรียมความพร้อมให้มากที่สุดก่อนที่คนไข้จะ กลับออกกลับออกจากโรงพยาบาลกลับมาสู่บ้านครับเนาะ เพราะว่าจริงๆผู้ป่วยเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยอาการค่อนข้างหนักนะครับแต่ด้วยความที่ตัวญาติเองเนี่ยมีแรงจูงใจแล้วก็มีฝึกทักษะการดูแลแล้วก็เตรียมความพร้อมได้ค่อนข้างดีมากเนี่ยครับเนาะก็ผู้ป่วยเนี่ยก็มีอาการดีขึ้นตามลำดับครับ เป้าหมายสูงสุดเนี่ยครับก็คืออันดับแรกเนี่ยเราคาดหวังว่าคนไข้เนี่ย กลับมาฟื้น ฟื้นฟูสภาพร่างกายเขาเนี่ยให้ใกล้เคียง ใกล้เคียงก่อนที่เขาจะเจ็บป่วยเนี่ยได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเนาะซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีแต่ละคนจะฟื้นฟูได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นต้นก่อนว่าพยาธิสภาพณขณะการเจ็บป่วยของคนไข้ณขณะก่อนที่เขามีการเจ็บป่วยเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเช่นบางคนเนี่ยสมองมีความเสียหายมากก็อาจจะฟื้นฟูยากหรือฟื้นฟูได้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ยนะครับจริงๆสามารถป้องกันได้เยอะนะครับก็เช่นโรคส่วนใหญ่ที่เป็นเหตุที่ทำให้เกิดภาวะสมองแตกได้เนี่ยที่พบได้บ่อยก็เป็นเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับเนาะอื่นๆก็เป็นเรื่องของภาวะเส้นเลือดในสมองที่ผิดปกติแต่กำเนิดนะครับเนาะแล้วก็ ในบางกรณีที่มีการบาดเจ็บ อุบัติเหตุนี้ครับก็อันนี้ก็สามารถมีเกิดภาวะเลือดออกในสมองได้เช่นเดียวกันนะครับ ต้องบอกว่าภาวะเส้นเลือดสมองแตกหรือมีการภาวะเลือดออกในสมองเนี่ยถือเป็นการบาดเจ็บที่ค่อนข้างรุนแรงกับสมองครับเนาะงั้น ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะฟื้นฟูได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจากตั้งต้นนะครับเนาะแต่ว่า ในกรณีเนี่ยเนื่องจากว่าสมองเขามีการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ มีการนำกะโหลก กะโหลกของคนไข้เนี่ยต้องเปิดเอาออกด้วยเพื่อลดแรงดันในสมองนะครับเนาะงั้นคนไข้ก็จะฟื้นตัวได้ค่อนข้างจำกัดนะอย่างกรณีนี้เนี่ยครับก็คนไข้ก็ มีการอ่อนแรงที่ ซีกขวานะครับซึ่งเป็นข้างที่คนไข้ถนัดนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของการสื่อสารนะครับสังเกตว่าอันนี้ผ่านไปเข้าเดือนที่สี่ละคนไข้ก็ฟื้นสามารถพูดคุยได้เป็นเพียงคำๆนะครับเนาะแต่ก็ยังมีแง่ดีหลายเรื่องครับเช่นกำไรด้วยการที่เขามีการฝึกกายภาพอย่างต่อเนื่องเนี่ยไอ้กล้ามเนื้อซีกซ้ายที่เขายังมีแรงอยู่เนี่ยก็สามารถช่วยประคับประคองร่างกายซีกขวาได้นะครับแล้วก็กล้ามเนื้อซีกขวาเนี่ยก็ยังไม่ได้ลีบนะครับ สามารถคนไข้สามารถรับประทานอาหารเองได้นะครับโดยไม่มีการสำลักนะครับ สามารถเริ่มพูดได้เป็นคำๆบ้างนะครับก็เป็น นิมิตหมายที่ดีครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือเนี่ยจริงๆแล้วเป็นส่วนสำคัญมากนะครับในการฟื้นฟูสภาพร่างกายของผู้ป่วยนะครับนะสังเกตสังเกตได้ว่าตั้งแต่เตียงของคนไข้นะครับ เตียงที่เหมาะสมเนี่ยการที่คนไข้สามารถลุกมานั่งและขาสามารถยันถึงพื้นได้เนี่ยอันนี้เป็นจุดตั้งต้นที่สามารถทำให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้นะครับมีอุปกรณ์ในการช่วยฝึกยืนนะครับอันนี้ก็สำคัญมากนะครับแล้วก็ มีอุปกรณ์ในการกายภาพกล้ามเนื้อไม่ให้มีการลีบเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ก็สำคัญมากนะครับเนาะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น สิ่งที่เราเตรียมไว้กับที่ให้คนไข้กับญาติเนี่ยหรือครอบครัวเนี่ยเขาได้เตรียมว่าต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เวลาคนไข้เจ็บป่วยเนี่ยนะครับนะก็ครอบครัวเนี่ยมีส่วนสำคัญมากนะครับเนาะการมีผู้ดูแลที่มีศักยภาพเนี่ยก็จะมีผลโดยตรงต่อการฟื้นตัวของของคนไข้นะครับเนาะแล้วก็รวมถึงการให้บริการของโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยบริการรพสตในพื้นที่เนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนเสริมในการให้กำลังใจแล้วก็ เพิ่มความมั่นใจของผู้ดูแลได้เป็นอย่างดีครับ